สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ RMUTP UPDATE ค่ะมาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเราเช่นเดิมเลยอยู่กับฝนนันทนาสีมาค่ะติดตามรับฟังกันได้ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP LIVE สำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยนะคะเรายังคงมีเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมในรอบรั้วของราชมงคลพระนครนำมาบอกต่อให้คุณผู้ฟังติดตามรับฟังกันเช่นเคยค่ะสำหรับข่าวแรกวันนี้นะคะขออนุโมทนาบุญไปยังผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายค่ะเนื่องจากทางราชมงคลพระนครนะคะเตรียมที่จะกำหนดทำบุญกฐินพระราชทานประจำปี 2567 ค่ะโดยราชมงคลพระนครค่ะกำหนดนำภาพพระกฐินพระราชทานประจำปี 2567 ถวายพระภิกษุสามเณรที่จำพรรษาที่วัดสุรชายารามตำบลหลุมดินอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีในวันอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคมนี้นะคะเวลา 10 นาฬิกาจึงขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธานะคะร่วมทำบุญสมทบในการถวายผ้ากฐินพระราชทานเพื่อสืบทอดประเพณีในพระพุทธศาสนาและร่วมกันทำนุบำรุงปฏิสังขรณ์พระอารามหลวงให้มีความสง่างามเจริญรุ่งเรืองถาวรสืบไปค่ะโดยผู้มีจิตศรัทธานะคะสามารถร่วมทำบุญโดยโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนชื่อบัญชีกฐินพระราชทานมทร.พระนครประจำปี 2567 เลขที่บัญชีค่ะ 1164 586925 แล้วก็ส่งหลักฐานการโอนเงินนะคะพร้อมกับรายชื่อผู้ร่วมอนุโมทนาบุญได้ที่กองกลางราชมงคลพระนครเพื่อที่จะได้ออกไปอนุโมทนาบัตรต่อไปค่ะหากว่าใครที่มีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะคะทั้งเรื่องของการเข้าร่วมงานเรื่องของการโอนเงินเข้าบัญชีนะคะเพื่อร่วมทำบุญก็สามารถโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ที่กองกลางนะคะของราชมงคลพระนครหมายเลข 026653777 ต่อไปที่ 6916 และ 8231 ได้เลยค่ะมาดูกันที่ข่าวต่อไปนะคะมาดูกันที่การจัดกิจกรรมพัฒนาการเสริมสร้างอัตลักษณ์และพัฒนาทักษะชีวิตของนักศึกษาค่ะโดยราชมงคลพระนครนะคะโดยกองพัฒนานักศึกษาได้มีการจัดโครงการอบรมแกนนำนักศึกษาเพื่อพัฒนาการเสริมสร้างอัตลักษณ์และพัฒนาทักษะชีวิตนักศึกษา โดยจัดขึ้นนะคะที่ราชมงคลพระนคร และที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านตะโกร่าง จังหวัดราชบุรีค่ะ เพื่อเป็นการเสริมสร้างทักษะชีวิตให้กับนักศึกษา ให้ได้มีแนวทางการเรียนแล้วก็การใช้ชีวิต ตรงตามอัตลักษณ์ของทางมหาวิทยาลัย ซึ่งก็จะนำไปสู่ความรัก ความผูกพัน แล้วก็ความภาคภูมิใจในการเป็นนักศึกษาของราชมงคลพระนครค่ะ รวมถึงยังเป็นการส่งเสริมให้เกิดความจงรักภักดีนะคะ ต่อสถาบันชาติ ศาสนาแล้วก็พระมหากษัตริย์ โดยภายในงานค่ะได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ศรัทธาแข่งเพ็ญแข ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา เป็นประธานในการเปิดงาน โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ศรัทธานะคะได้บอกว่าการพัฒนานักศึกษาสู่การเป็นบัณฑิตที่พึงประสงค์ เป็นหนึ่งในภารกิจหลักของมหาวิทยาลัยค่ะ ที่จะเป็นการส่งเสริมทั้งในด้านของวิชาการ วิชาชีพ แล้วก็ทักษะนอกห้องเรียน จากการทำกิจกรรมต่างๆของมหาวิทยาลัย ที่มีการจัดขึ้นมาให้กับนักศึกษานั้น ได้สามารถเรียนรู้นะคะจากสิ่งรอบตัว ที่จะนำไปสู่การเสริมสร้างให้เป็นผู้ที่มีความรู้ มีความสามารถเท่าทันกับวิทยาการและเทคโนโลยีของโลกในยุคปัจจุบันค่ะ รวมทั้งยังได้ใช้การคิดวิเคราะห์นะคะ รู้เท่าทันปัญหา สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ มีบุคลิกภาพที่เหมาะสม ดังนั้นแล้วนะคะ โครงการอบรมแกนนำนักศึกษา ก็เพื่อเป็นการพัฒนาการนะคะ เสริมสร้างอัตลักษณ์ แล้วก็พัฒนาทักษะชีวิตให้กับนักศึกษา ซึ่งจัดให้มีกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจมากมาย ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ อย่างเช่นการบรรยายแล้วก็การฝึกปฏิบัติ เรื่องอัตลักษณ์ แล้วก็ความภาคภูมิใจในราชมงคลพระนคร มารยาทบนโต๊ะอาหารสำหรับการเข้าสังคม การสร้างแกนนำนักศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต และกิจกรรมฐานการเรียนรู้ภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะ ซึ่งเรื่องราวต่างๆเหล่านี้นะคะ เด็กๆก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะคะ หลังจากที่เรียนจบไปแล้ว เด็กๆก็จะไปใช้ชีวิตในการทำงานนะคะ การที่เราเป็นผู้ที่มีความรู้มีความสามารถนะคะ ก็จะเป็นผู้ที่ได้เปรียบนะคะ แล้วก็สามารถที่จะก้าวต่อไปได้ ใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ มาดูกันต่อนะคะที่การประกาศรับสมัครงานกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ามาทำงานกับราชมงคลพระนครค่ะโดยทางคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะตอนนี้กำลังเปิดรับสมัครบุคคลเข้าสอบแข่งขันเพื่อจ้างเป็นพนักงานมหาวิทยาลัยตำแหน่งประเภทวิชาชีพเฉพาะหรือเชี่ยวชาญเฉพาะสังกัดคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะโดยเปิดรับสมัครนะคะในตำแหน่งนักวิชาการศึกษาปฏิบัติการจำนวน1อัตราด้วยกัน โดยผู้ที่สนใจจะสมัครในตำแหน่งนี้นะคะจะต้องเป็นผู้ที่มีคุณวุฒิปริญญาตรีค่ะสาขาเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนเทคโนโลยีทางการศึกษาเทคโนโลยีสารสนเทศดิจิทัลคอนเทนต์มัลติมีเดียเทคโนโลยีดิจิทัลและการสื่อสารการศึกษาโสตทัศนศึกษานิเทศศาสตร์สารสนเทศศาสตร์เทคโนโลยีสื่อประสมการจัดการสารสนเทศและสื่อดิจิทัลการจัดการนวัตกรรมสื่อดิจิทัลสื่อใหม่นวัตกรรมการออกแบบสื่อหรือสาขาอื่นนะคะที่มีชื่ออื่นนะคะหรือว่าในลักษณะที่คล้ายๆเดียวกันนะคะให้ผู้ที่ประสงค์จะสมัครเข้ารับการคัดเลือกค่ะสมัครผ่านทางระบบการรับสมัครงานออนไลน์ของราชมงคลพระนครผ่านทางเว็บไซต์ rmutp.ac.th ซึ่งตำแหน่งนี้จะเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 20 ตุลาคม 2567 สามารถสมัครได้เลยตลอด 24 ชั่วโมงค่ะไม่เว้นวันหยุดราชการเลยนะคะหรือว่าหากใครที่สนใจจะเข้ามาสมัครกับเรานะคะมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข 02 665 3777 ค่ะทิ้งท้ายกันที่อีกหนึ่งข่าวนะคะมากันที่ทางด้านของสถาบันวิจัยและพัฒนาของราชมงคลพระนครค่ะที่ครั้งนี้นะคะได้ไปลงพื้นที่ดำเนินโครงการสร้างอัตลักษณ์ผลิตภัณฑ์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสระบุรีปี 2 ครั้งที่ 2 แล้วค่ะโดยกิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็มีหลากหลายเช่นเดิมเลยประกอบไปด้วยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในหัวข้อเรื่องเล่าชุมชนหนองแซงโดยคุณชัยวัฒน์ศรีเมืองอินค่ะบรรยายและก็อบรมเชิงปฏิบัติการในหัวข้อการพัฒนาอัตลักษณ์และตราสินค้าชุมชนโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์อรรถการสัตยพานิชคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนค่ะการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะและระดมสมองในหัวข้อการสร้างตราสินค้าชุมชนโดยคุณพัฒนาเพชรคชสิทธิ์และคุณสายชนพยาวน้อยค่ะบรรยายและฝึกอบรมปฏิบัติการนะคะในหัวข้อการออกแบบสื่อเพื่อการสร้างอัตลักษณ์ชุมชนสำหรับสื่อสังคมออนไลน์และฝึกปฏิบัติด้านการออกแบบบรรจุภัณฑ์โดยดร.ภารวีศรีการค่ะจากคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนบรรยายและฝึกปฏิบัติในหัวข้อเรื่องการถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์ก๋วยเตี๋ยวเส้นแห้งข้าวหยดโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชวลิตอุปถากและดร.เกชาลาวงศาจากคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ค่ะสำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะทางราชมงคลพระนครของเราก็ไปกันที่โรงเรียนศาสตร์พระราชาวัดอู่ตะเภาที่ตำบลหนองแซงอำเภอม่วงหวานจังหวัดสระบุรีนั่นเองค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครค่ะที่เราได้หยิบยกนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังติดตามรับฟังกันในวันนี้สามารถติดตามรับฟังรายการของเรากันได้นะคะผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP LIVE สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ